จะมาติดตั้ง มัดป้าย งานบุญ กฐินสามัคคี ใกล้ออกพรรษาแล้ว ออกพรรษาลาพระเจ้า ก็เลยมีบุญกฐินสามัคคี โอ้มัน3 เมตรต่อไปเนาะ
มา
โอ้ยมัน2 เมตรหนึ่งตัวนี้
2 เมตร กว่าครับ2 เมตร
เจ้
40ก็มา2 เมตร 40
นี่ว่าจากเรานี่
เงิน โอ้ มันสั่นพอได้เนาะ
โอ้นอน
เอา
หลัง
อาจารย์รถ
2 คูณ 4
เดี๋ยวเราไปเจียกันนะ
ไม่ไป
แต่เสียแนวก่อน
โอ้เจ็บแขน
โอ้ห่อนนี่เมาเหล้านี่นั่นนี่ไง ตากแดดไปนี่ไป
พี่มาเฮ็ดหุ่มพี่
โอ้ย
ไปล้างแล้วพี่
ได้อยู่ดอกเว้ย
วัดตรงก่อน
พื้
หมวกว่าใส่เนาะเจ้า
เอามาท่าสีไหม
เฮ้ย
ถ้าสีใส่
ที่ยังได้เนี่ย มาท่าสีก็เดี๋ยวเรียนมาท่าเลย
จะเอาไว้กลางทางกันนะเขาเจ้าเหยียบดิ
ไม่จานจะเราก็ไม่ยังหรอก
เฮ้ย
แล้วให้ขับรถแข็ง
จานตัวให้เหยียบดี
จานต้องทำดีดูสิเราก็ล้มเลย
<laughs> เอาพื้อไป พื้อไปมือว่างลงดิน
มีหมองแท้หมองนี้ไปเนาะครับ
มือมาจะเท่เท่ไหมเลื่อนนะ
ฮะ
มีหมองแท้หมองนี้ไปเนาะ
ไว้เฮ็ดไต่เม่มแล้ว
ไม่เท่แต่มีมือ
แต่ว่ามื้ออื่น
เท่แต่มีมือ
มันหยังวะ
หรอก
นั่น
วันหาถุงเหรอ
มาใส่คุณแม่
ไปตลาดน้องแอ่นี่ค่ะ
โอ้
เอาข้ามมันพาลูกคนมา มีเทอมเอาร้านมาไว้
ว่ามันรถผู้ใดรถสีชมพูอองตอง
รถน้องปันน้องปัน
<laughs> ครับสาธุ
ขับรถ
ลุงรถไปเอาบันไดอยู่ ถึงพอดี ฮะ ป้ายบุญกฐิน ป้ายบุญกฐิน
โอ้ว่ากันไปอันนั้นก็อีก
ไม่ขึ้นตั้งหัวปีแต่ว่าที่
เมียน โอ้
เราพี่นนท์เราอยู่
กินสามัคคีโอนไปตั้งพูนโพด
อำน้อย
ไปมาจะเปล่า
ปล่อยย่านมาให้มันว่าเครื่อง
น้ำพี่ลูก บ่หอดขึ้น
ให้มันอยู่ระวัง
เพราะว่าเฮ็ดเหลือไปอยู่เนี่ยประมาณให้
อยู่
นั่นละ
อีก
ตัวท่าน
ได้ ทำมันละ ได้ทำมันละ
นอนนะ
ขอเชิญเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีณวัดบูรพาวิทยารามบ้านตลาดตำบลหนองเรืออำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพู
วันที่ใดพระอาจารย์
วันที่ 2 3
นี่ละห้างกังเวียนดนว่าเลยเขาวัด
<laughs>
<laughs> เป็นคนเทียนแล้ว
นี่คุณเขาสืบ ของเขาบ้านเลย เออนี่ละ
สูงโพดทั้งนี้ เออนั่นน่ะ โอ้
ตำบ่
พ่อบ่
พอดีบ่
พ่อบ่ทำพ่อแล้วฮะ
เอาลงอยู่บ่
บ่ บัดตึงข้างล่างมันสิพอดี
เอ้าเบิดรถเว้ย
อืม
ยังก็สูง
เฮ้ยมันคือนี่เดียวนี่โอ้ยนี่เดียวโอ้ยหำหดยาวเลยเว้ย
อืม
มึงจะหยอกเว้ยมึงจะหยอกเว้ยรถ
กะระวังอันเตรียมล่มรับลมน้ำเด้อมัดนะกระเทียมลมแห้งมาก
เราดึงตีนก็มันยังจะได้ซบซนเอามาจับไปดีๆ
เอาเสียงมาเอาเสียงมาตัดมาตัดมายาวดิ เอาเสียงมา ตัดมาจาก ของมือนี่ตัดมาทำนี่ ตัดอะไรมา เอา
ทำท้ามันเชงไว้สนุกมันจะดูจากตำแหน่งมัน
ไปบ่อาจารย์นี่
นี่แหละว่าแต่มันทั้งเทิงบ่ย่อนทั้งใต้บ่ย่อน ให้มันได้กันก็โอเคเลย ตรงกลางไว้ให้หน่อย
5 นาฬิกากว่าๆพี่น้อง
ตรงกลางเขาต้องมัดน้ำเลย
ครับมาดูครับ
วันนี้พาพี่น้องมาเอาบุญน้ำกันนะบ่าวเนี่ย บุญกับยินสามัคคีพี่น้อง วัดบุรพาวิทยารามเฮา วันที่2ที่3 พฤศจิกายน
ตัดสั่น
เอาบุญน้ำกันนะพี่น้อง ทอดกฐินสามัคคี พระอาจารย์พาขึ้นป้ายแล้ว
กองละ 199 กองละ199ได้น่ะ
กล่องละ199เด้อพี่น้อง
ผู้เดียวเสียวหากอง10กองกะ2กอง3กองก็ว่ากันไป
มาอนุโมทนาธุบุญน้ำกันพี่น้อง ขึ้นป้ายแล้วพี่น้อง บุญกฐินบ้าน
เดี๋ยว
ตลาดเนาะวัดบุรพาวิทยารามของเฮา ฝากบอกบุญ จะนำพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ยมาเอาบุญน้ำกัน
ตัดสันกระดอกกระเดีย
มันสั่นปะ มันสั่น
เอาไว้ประมาณนี้ละพี่น้อง
เออ
โอ้ตัวนี้เป็นมาแรงเลยผม
ฮะ
ยึดกระแสมาแรงเลย
เ
โอ้ปั้นไปอาจารย์สมพรครับ
ออ มัดเส้น นั่นเลยมันขันบ่ถึงห้าวทั้งเต ไม่ใช่ด่างมันเลย แม่น
ไปถึงห้องคุณเนาะ
โอ้ยเทิงมันเสียนั่นบ่ มันสิหย่อบ่โนด เอาขึ้นไปด้วยเออน่ะขึ้นไป เจ้าใส่นี่เลยไหม ใส่กับตัวนี้นี่สิ ดันตั้งแต่มันอันนั้นนะ
ซึ่งก่อนซึ่งก่อน เออ
จังซี่ไหม
ครับเออ
บ่ต้องดึงแห้งเออ ดึงทำนั่นแหละ
เนาะ
แม่น เทิงเข้าไปเพิ่นดึงเอาเทิงเอา พายุมาอีก 2-3 มื้อขาดลงบัดนี้
ตอนที่สิ
ไม่แล้ว ซื้อไม่กันแล้วที่
โอ้ยนั่นก็ถึงว่าอยู่ไทย
โอ้ยไปเขาก็เฮ็ดพอดีแต่ทำหน่อย อันตานางมันแหมอัน
เพราะทำนี่ละ
มันพอดีนะมันดีนะมันงามแหม
แห้งบ่
เทิงๆมันสิ
ไปถึงแห้งหลาย
กันดึงแห้งเทิงๆมันสิเป็นอัน
มันสิหยอ
มันสิหย่อได้ทำหน่อย เขาจะดึงเทิงนำ เออดึงซะมันละบ่ต้องดึงหลาย
เหยียดขวดเหล้าเนาะคนนี้ว่าถิ่มนี่เนาะเกิดให้เนาะ เริ่มไล่
จมอันนี้ไปพุ่นนี่พุ่น
เริ่มไล่เจ็บเลย
นี่ไง จมเลยเนาะเขาพุ่นเนาะ
ไป ไปแม่
คือว่า มันต้องเจ้าไม่สิโนด ต้องเจ้าเหี้ย
เออ วันอันนั้นแกเลย
ต้องก็สิตีมันก็สิตีต้องเอา ต้องเอา ต้องนั่นมันก็หัดมันหัดอยู่นี่ โอ้ใส่ไว้มันอยู่หัวมันก็ดีกว่า มันละลาย
โอ้โห
ไปงามเลย
อย่างไม่เสียวตื่นตั้งตื่นดิ พี่นดผู้เสียวตั้งตื่นบ่
ของตั้งได้
ขึ้น
ต้องจับดีๆเดี๋ยวมึงเยคือเก่าเด้อ
เจ้าไปบอก
เป็นใหม่นั่น
โอ้ยเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเขาจะได้ออกตะกล้อง
จะดึงแห้งมันจะเป็นร่อง
เขาจนตั้งแล้วล่ะที่ตั้งบักกันแท้ออกกล้องเขาอ่ะ
จะได้ไม่คิดกันปีใหม่เลยอย่างเงี้ย
ตั้งรถ ตั้ง
อ๋อ
ตั้ง
ตั้งทีแล้ว ตั้งไล่นอนนะ มึงไป ไปเขาเรื่องเดียวไปแนนอยู่เนี่ย อ๋อ
ข้างกระดำก็ให้ป่าดำทุกคนดิ
เดี๋ยว ว่าตอนว่าขึ้นไปซะกันก่อนนะแนนติ๊ น่ะเห็นบ่ดีไปยัง นี่ละให้จานเร่งให้ไปเลยว่าเช็คไป
อย่ามาบดเอาด้วยบักโนนบดถือหูเลย
โอเค ลงมาลงมา
มันเป็น
บ่ไม่ละโอ้ยมันเงียบเลยเนาะหูยมึงนวดบัดมึงนึงเลย
ไล่ไปตัว มันมีแต่หำหน่อยออกกล้องสิ ว่าเวียนยานหรอติ
เดี๋ยวไม่ได้ออกกล้องมึงเลยกัน เขาเลยสิว่าโอ้ยมีแต่บักห่านี่ออกกล้องเขาว่า
เขามีแต่สาธุนำล่ะ บ้านนี้มีแต่ผู้นี้บ่เขาสิว่าน่ะ
ว้ายที่เด็ด
ปนดศีลได้ออกอยู่เด้
เนาะ
สองมื้อเด้ปนดศีล
ออกสัตว์เล่นบ่
แม่น
หมู่บ้านนี่ติ ว่าเอากันนั่นดิ
เอาขาคล่องเลย
ขาข้อง ยับบ่ยับบ่
เป็นยังไงทำสิ่งนี้ ไปจับไปแล้วบักโนดจับแปลกอีกแล้วโนดมา
เอา เน็กเห็นจังนี่แม่เห็นดูนี่
เนี่ยไงได้ทำ จะปล่อยกูไปแล้วเด้อว่า
เอาสิยังไงอยู่
หอนพญานาคเล่นน่ะ
นอนไม่ได้หนัก
เสียบจบไปเลย
โอ้ย เอาเข้าไปโลดบังเอาไปไว้โลดไม่ต้องไปเยี่ยมหรอก เอาไว้เลย
ไปเมมเลยบ่
บ่ครับไว้มองพักเลย ถ้าตัวลูก บ่เหลีย
4 คูณ 2พอดีเลยไปทำไมล่ะงามพอดีเลย
ได้ไปเนี่ย งามพอดีเนาะ
แต่ก่อนมันอีกหน่อยอยู่อันนี้มันใหญ่พอดีเลย
เอามา ใต้ที่สุด
อีกหูหนึ่ง
ยังมีของดังอยู่
ไปดึงด้วยดิ
ไม่หรอก
ลงมาเลยลงมาเลย
โอ้เป็นรถเลยแค่ข้าวแล้วไม่ทำเป็น
ยับเอา
ข้าวไม่ข้าวอะไรนี่
เออว่ายับ
หัวเขายัง
สวยสวย
คือถ้าตี 2เลยไปสร้างว่าแค่ ย่ำหุมตรงนี้เฮ็ดเดี๋ยวนี้มันเฮ็ดบ่ดีเดี๋ยวมันวิ่งขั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 ง
อีกอีกอีก
ติดป้ายงานบุญ กฐิน วัดบูรพาวิทยารามบ้านทลาด มาเอาห่วมบุญห่วมท่านนำกันเด้อ พี่น้องป้องไป